อ่าวันนี้เราจะมาล้างท้องด้วงกัน เราจะทอดกรอบใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค อ่าสูตรบ้านเราคืออะไร ล้างท้อง ล้างน้ำเปล่าสักสองน้ำใช่ไหม แล้วก็เอาให้นม่กินใช่ไหมให้มันขี้
ใช ใช่
ใช่ไหมลูก
กินให้มันขี้
นมก็นมยาดานมโรงเรียน
นมโรงเรียนแต่หนูก็ขอคุณครูมาแล้วว่าเอาไปใส่ด้วงได้ไหมแล้วแล้วคุณครูก็ให้ใส่ด้วงนะ
โอเค อ่าขั้นตอนล้างท้องลูก เอาไปเตยให้มันกินเลยกับแอปเปิลยาดาที่เหลือ มันตกพื้นแล้วก็เอาให้มันด้วงมันกินล้างท้อง อ่า ให้ใบเตยให้มันหอมหอมไส้หอมหอมเออ พอมันขี้ออกเสร็จแล้วเราก็เอาให้มันกินนม
โอเค
นมโรงเรียนยาดาหมดอายุพอดี อ่ะให้มันกินเลยอันได้ท้องเสีย โอเค เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป
สอง
อ้าวพี่ดานั่งเฝ้าสักชั่วโมงนะคะ
โอเค
นะคะ
โอเค
ดูด้วงนะคะอ๋อพอมันล้างท้องเสร็จแล้วเราก็เอาไปลวก
ใช
ลวกแล้วเราก็เอามาตากแห้งซับให้แห้งแล้วเราก็จะทอดอ่าเนาะ
่ ใช่
โอเค
ไม่แบบหนูไม่เอาแบบใส่ที่บ้าน
ละใจดีเห็นไหมเห็นด้วงไหม
จะดีมันอยากจับด้วง
อ่าใจดี เห็นขี้ไหมเห็นขี้ไหมขี้ด้วง เห็นขี้ด้วงไหมเป็นเส้นเลย
เป็นเส้นเลย
อ่าเป็นเส้นเลย เห็นนะเห็นนะ
อันนี้ใบเตย
ขี้เต็มพื้นน้ำเลยนู่น เดี๋ยวเราก็พอมันขี้ออกเสร็จปุ๊บเราก็จะ
ไก่ แต่
เปลี่ยนน้ำ จนกว่ามันไม่มีขี้ จนกว่าท้องมันจะหายดำ เริ่มขาวแล้วเริ่มขาวแล้ว มีบางตัวยังดำอยู่
ข้างในมันอ่ะ
ใช่ ขี้ชุดแรกออกแล้วน้ำแรกออกไป แยกใส่ไว้ก่อนเราไปหาน้ำมาใส่อีก ด้วงไม่ตายนะด้วงอยู่ในน้ำได้ อยู่ได้ทั้งวันเลย
โอ้ยปกติมันก็ขึ้นไปเองอยู่แล้วแม่ปล่อยน้องอยู่
ด้วง
ห่วย
จะเอาน้ำเปลี่ยนน้ำ อ่าต่อไปน้ำสองก็เอาลงไปเลย
ไปนิ้งพาขึ้นไปแล้วเร็ว ดีๆอยู่กับลุงไป
อาใจดีมาดูอันนี้ไหมมันดูด้วงไหม
เอาฝานม นะแม่
ใจดีกลัวด้วงไหม เนี่ยลุงเปลี่ยนสองน้ำแล้วน้ำที่สองแล้วเนี่ย ไหนรอมันขี้ก่อน เออแล้วก็เอานมให้มันกินอ่า ใจดีกลัวเหรอ กลัวด้วงเหรอ มันไม่กาดบอกทีพี่ยาดา
ยังมันไม่กัด มันคือด้วงมันเป็นแล้วแต่ตัวตัวที่ยังไม่เป็นน่ะ
อ๋อได้สองน้ำแล้วเอาขึ้นแล้วก็ดูใส่นมไปเลยมันกินนมไปเลยนี่นมโรงเรียนยาดา มัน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 ไปเลย ใส่เข้าไป โอ้โห
กองขนมนี่นะ
กระจาย นมกระจายเลยยาดา ยาดามาดูดิ โอ้โห พ่อใส่นมไม่กินแล้ว สาคูนมสด <laughs> เห็นไหม เห็นสาคูนมสดไหม อ่าเรียบร้อยแล้วชันชันกินด้วงกับพ่อไหมนี่ด้วงทอดกรอบว้า เมนูสุดยอด อ่ะทาน ให้พี่ยาดาชิมเอาพี่ยาดาชิมสิ กรอบไหม โอ้มือก็ได้ลูก มือหยิบเลย โอ้โหสวยสวย เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยอ่ะอ่า
ก็แบบกรอบเหมือนกัน
อ่า ไม่มีพริกนะ อันนี้ไม่มีพริกอืม
มีแต่รสดี
อ่าโอเค
เสียงมีน
สำหรับคลิปนี้ก็ จบด้วยความอร่อยนะครับอ้าวบ๊ายบายนะด้าบ๊ายบายไปก่อนนะคะ